คือก่อนหน้านี้หลุดภาพสำนักข่าวเขาก็เมาส์กันว่าแบบเฮ้ยกลุ่มโจรเจ็ดคนเนี่ยจริงๆเขาสันนิษฐานว่าเฮ้ยคนแคระทั้งเจ็ดมีคนแคระมีผู้หญิงผิวดำมีนู่นนี่นั่นมีความหลากหลายตอนนั้นดราม่าหนักมากนะครับว่าแบบไม่โอเคเฮ้ย คนแคระไม่แคระ เอ้าคนแคระไม่แคระ เฮ้ยอะไร คนแคระไม่แคระเกิดอะไรขึ้นอ่ะคือไม่ใช่แค่บ้านเราทั่วโลกเลยเว้ยทำไมต้องพยายามทำอะไรแบบนี้ทำไมต้องพยายามยัดเยียด SnowWhite เป็นเครื่องมือของอะไรไปแล้วเนี่ยจน SnowWhite เกิดการแบบเหมือนถ่ายเพิ่มเติมแก้นะครับไม่แน่ใจว่านี่คือผลจากการแก้หรือเปล่ามันเลยทำให้เหมือนมีคนแคระทั้งเจ็ด สองกลุ่มมีคนแคระทั้งเจ็ดที่ถูกตีความใหม่เป็นโจรต่อต้านแม่มดกับคนแคระทั้งเจ็ดจริงๆดราม่านักใช่ไหมมึงเอาไปสองเวอร์ชันเลยกูให้สองเวอร์ชัน แล้วเจ็ดคนเจ็ดความหลากหลายถ้าเป็นไทยก็คือแบบกลุ่มคนแคระผู้กล้าโอท็อปของดีเจ็ดจังหวัดอะไรเงี้ย